สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาคำนวณสูตรมั่วครับ สูตรมั่วชุดนี้กันงวดก่อนมันเข้า แล้วก็งวดที่ผ่านมาตัวนี้คือมันหลุด แล้วมันก็มาเข้างวดนี้อีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่า เลขมันมีเข้ามีหลุดครับ พอมันหลุดแล้วมันก็มาเข้า อย่างนี้มันก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ เราก็ยังสามารถตามได้ เลขถ้าท่านตามสูตรไหนก็ตามสูตรนั่นครับ เพราะบางทีลงไปหลายสูตรครับ เราดูหลายๆสูตร แล้วทีนี้เราก็มาจับดูว่าสูตรไหนที่ว่า มันมีเลขเด่นอยู่ ถ้ามันตรงกันท่านก็เอา เลขนั้นเป็นตัวเด่นเป็นตัวหลักครับ แล้วก็จับคู่ เลขมันมีเข้ามีหลุดครับ มันอยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยครับ คนเราซื้อถ้ามันซื้อตัวไหน ถ้ามันจะออกมันก็ออก บางคนเห็นเลขอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้จับตัวนี้ เขาอาจจะไปจับตัวอื่น แล้วเขาก็ไม่ถูก มีบางท่านคอมเมนต์มาบอกว่า ซื้อเลขตามผมแล้วเขาเป็นหนี้เป็นสินนั่นเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจอะไรกับเขา เพราะว่าผมบอกว่ามันเป็นแนวทางนะของผม ผมไม่ได้บอกให้ใครมาเชื่อว่าให้ซื้อตามที่ผมบอก ผมบอกว่ามันเป็นแนวทางการจะทำอะไรท่านต้องตัดสินใจเองครับ ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาบอกให้ทำอะไรท่านก็ทำตามคนอื่นเขาหมด ตัวเราล่ะสำคัญครับ ถ้าเราไม่เชื่อตัวเราเองเราไปเชื่อคนอื่นได้ยังไงครับ พอท่านซื้อไม่ถูก ท่านก็มาโทษนู่นโทษนี่ ผมก็แค่ลงให้ดูตัวเลขให้ดูว่า นี่มันคือแนวทาง เลขผมทุกครั้งเวลาผมลงผมก็จะบอกว่า มันคือแนวทาง เลขมันมีเข้ามีหลุด บางคนเขาถูกก็มีครับ มันอยู่ที่ดวงใครดวงมันครับ คนจะรวยช่วยก็ไม่ได้ครับ คนมันไม่ไม่ถูกไม่รวย ทำยังไงมันก็ไม่รวยนะ พอคนจะรวยเนี่ย ซื้ออะไรก็เหมือนกับเป็นเงินเป็นทองไปหมด คนไหนที่ไม่ถูกนะผมแนะนำให้ไปทำบุญครับ ท่านไปวัดไปวานะอาจจะไปเติมน้ำมันตะเกียงไปซื้อหลอดไฟเข้าวัด ท่านจะได้พบแต่แสงสว่างครับ ดวงชะตาท่านก็จะได้ไม่มืดมิด ทำบุญตักบาตรตอนเช้าก็ ใส่บาตรมั่ง อาทิตย์หนึ่งวันสองวันก็ยังดีครับ แล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร เขา จะได้ไม่ติดค้างอะไรกับเรา มาครับมาคำนวณสูตรนี้ครับ งวดที่แล้วผมใช้เลขตรงนี้ครับ หกสองสองกับสี่หนึ่งนี่ครับ นี่นะ เลขท้ายสามตัวนี่ครับครั้งที่หนึ่ง แล้วก็เอา หน่วยบนสองตัวนี่ครับ หน่วยกับสิบเนี่ยเห็นไหม หลักสิบกับหลักหน่วยบนมารวมกับตัวนี้ครับ มาครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ หกเก้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด ห้า หก แล้วก็สาม บวกกันตรงนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ ก็จะได้ห้าหกสาม อันนี้ได้หนึ่ง เก้า ได้ศูนย์ครับงวดนี้ เราก็เอา ศูนย์มาตั้ง เอาศูนย์มาตั้งข้างล่างครับ ตั้งตรงนี้ ได้ศูนย์ลดแต้มลงไปก็จะได้ เก้าครับ ก็เก้าศูนย์ แล้วก็นับเพิ่มไปอีกห้าครับ อย่างวันนี้หนึ่งก็นับไปอีกห้าก็เป็นหกเห็นไหม อย่างเก้าศูนย์เนี่ยนับไปอีกห้าก็ศูนย์ห้าก็เป็นห้า ห้านับเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็นหก นี่ครับ งวดนี้ นี่ครับสำหรับสูตรมั่ว สองตัวบน อย่างงวดนี้หนึ่งฮะหนึ่งก็เอาหนึ่งมาตั้งข้างล่างนี้แล้วลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งบวกอีกห้าก็เป็นหก หกนับเพิ่มมาอีกแต้มก็เป็นเจ็ด อย่างงวดนี้ได้ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ตั้งอย่างนี้ศูนย์ลดแต้มมันก็เป็นเก้านับจากเก้าศูนย์ บวกอีกห้าก็เป็นห้า บวกแต้มไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็นหกก็จะได้เก้าศูนย์ห้าหกครับงวดนี้ ปกติแล้วผมจะจับไว้ให้อย่างเงี้ย ในงวดงวดก่อนจับไว้แบบนี้ มันไม่เข้า แต่ถ้างวดนี้ถ้าจับให้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะได้หลายคู่หน่อย ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์อย่างเงี้ย เจ็ดหก หกเจ็ด หนึ่งหก หกหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นี่ครับมันก็จะได้หลายคู่อยู่ ทางบางท่านเขาก็จะจับของเขาเองอันนี้มันอยู่ที่ดวงใครดวงมันครับ เพราะบางทีมันเยอะเกินไปนะบางคนก็บอกว่าเยอะ หาวิธีตัดให้หน่อย มันหาวิธีตัดมัน เราไม่รู้หรอกว่า ตัดตัวไหนออกแล้วตัวไหนมันจะมาเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ ดวงใครดวงมันครับ ถ้าผมจับมันก็จะเป็นเลขหลายชุดอย่างเงี้ยครับเนี่ย ถ้าเริ่มจากเก้ามาก็จะได้เก้าหก หกเก้า หกห้า ห้าหก ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์เนี่ยครับก็จะได้เลขแบบนี้ เพราะบางทีมันก็ไม่ถูกใจ ท่านก็สามารถเอาไปจับเองครับสำหรับสูตรมั่วสูตรนี้ ก็คลิปนี้ก็เอาสูตรมั่วมาฝากทุกๆท่านแค่นี้ครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ กดติดตามกดถูกใจ กดกระดิ่งไว้ครับจะได้ รู้ครับเวลาผมลงคลิปอะไรไป ขอบคุณครับ